สวัสดีค่ะ มื้อนี้ขันกะเลิกงานแล้วค่ะ เลิกงานแล้วขันกะสิกินข้าวเนาะค่ะเนาะ กินอาหารแบบเร่งรีบค่ะ <laughs> ข้าวต้มมัดค่ะ ข้าวต้มมัดนะคะ แล้วก็ขันกะเอาแช่แข็งไว้เนาะค่ะเนาะ แล้วขันกะเอาไปเวฟค่ะ เพราะว่าขันกะสิฟ้าวไปฮับน้องเลออนค่ะ เลยบ่ได้เฮ็ดกับข้าว กะสิย่างไปนะคะ กะสิเดินไป ขันกะเลยบ่ได้เฮ็ดกับข้าว บ่ได้เฮ็ดนั่น กะสิประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขันเฮ็ดใส่อันเผือกค่ะนะคะ ก็สิเป็นเผือก ใส่กะทิ ใส่ถั่วแดงค่ะ ขันเลยสิฟ้าวกินนะคะ ก็สิเว้าไปนำกินไปนำเนาะค่ะเนาะ ฝนก็สิตก มื้อวานนี่ไปฮับน้องเลออน ไปส่งน้องเลออนค่ะ ก็ย่างไปคือเก่าล่ะค่ะ มื้อวานนี่มีอยู่ทางโรงเรียนมี ขอโทษนะคะ ใส่มือ อยู่ทางโรงเรียนของน้องเลออนมีอัน เพิ่นจัดอันผู้ประชุมผู้ปกครอง เชิญผู้ปกครองไปอัน กินกาแฟกัน แล้วก็กินเค้กกินหยัง แล้วก็พูดคุยกันนะคะ ว่าให้ผู้ปกครองเนี่ยค่ะ มีเรื่องราวที่จะถามเกี่ยวกับเด็กน้อยบ่ อิหยังประมาณนี้นะคะ ก็เด็กน้อยรุ่นน้องเลออนนี่สิประมาณ 13 คนค่ะ ในห้องของน้องเลออนค่ะ 13 คน <laughs> เผือกค่ะ เฮาก็พากันย่างมา แล้วก็พากันไปเล่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เพิ่นก็สิห้อยรูปที่กิจกรรมอยู่โรงเรียนนะคะ ว่าเด็กน้อยเฮ็ดหยังแหน่เนาะค่ะ เพิ่นก็สิเหน็บเหน็บเหน็บไว้อยู่ระเบียง อยู่ทางเข้าไปเนาะค่ะ แล้วก็มันก็สิมีเค้ก มีน้ำ มีกาแฟ มีหยังให้ผู้ปกครองกิน ให้เด็กน้อยพร้อมอะค่ะ แล้วก็เล่นกัน พูดคุยกัน แล้วก็ในกระเป๋าของน้องเลออนเนาะค่ะเนาะ คุณครูเพิ่นก็สิเฮ็ดให้ล่ะค่ะ แต่ว่าน้องเลออนก็สิเฮ็ดเอง มันเป็นนั่น มันเขียนไว้ For Papa von Leon ก็คืออันนี้ก็ให้พ่อค่ะ แล้วก็อันนี้น้องเลออนเฮ็ดว่าซั่นค่ะ เพิ่นว่าเนี่ยค่ะ ก็สิเป็นรูปดาวเนาะค่ะ เขาสิบ่สแกนเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นของขวัญให้ของพ่อเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นอันของแม่ค่ะ Mama, du bist die Beste, mein Leon ก็คือแม่ก็คือที่สุดแล้ว ขอโทษค่ะ ที่ว่าสิบ่ น้ำตาสิบ่ออกดอกค่ะ มันแฮ่งออกเนาะ นั่นล่ะค่ะ แต่ว่าพ่อน้องเลออนบ่ได้ไปนำนะคะ พ่อน้องเลออนขอเวลาห่างกันสักพักค่ะ เพิ่นก็ไปหาหมู่ ก็ไปได้หลายมื้อแล้วค่ะ หลังจากที่นั่นมาก็ แล้วก็ขอเวลาอยู่กับเจ้าของก่อน ใช้เวลาความคิดก่อน อิหยังประมาณนี้นะคะ ห่างกันก่อนประมาณนี้นะคะ ขันก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ดงานแล้วก็ให้มันเสร็จแล้วก็สิฟ้าวไปฮับน้องเลออนนะคะ เพราะว่าฝนก็สิตกอิหยังประมาณนี้นะคะ แต่ว่าขันก็อยากเฮ็ดคลิปไปนำ <laughs> อยากเว้าไปนำ แซ่บอยู่ค่ะ น้องเลออนบ่กิน <laughs> ข้าวต้มบ่กินค่ะ ต้มผัก สวนผักขันกัน ขันละเสียดาย เสียดายอันนั่นนะ ว่านหางจระเข้แหมค่ะ ตายเบิด งามๆ เนาะ คลิปที่ขันลงไปตะก่อนๆ น่ะ งามๆ มันนี่ ตายเบิด ช่วงหนาวมันมารอบสุดท้ายน่ะค่ะ แล้วบัดนี้ ตอนคันเอาไว้ในบ้านอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็บ่ได้อยู่นอกบ้านเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่ได้อยู่ในบ้าน อยู่ในโรงจอดรถค่ะ บัดนี้ คันละว่ามันนั่นแห้งแล้ว คันก็เลยเอาน้ำไปหด พอเอาน้ำไปหดแล้ว คันละบ่ได้หดลงดินน่ะนะค่ะ หดลงหม่องอัน หม่องใบมันหั่นน่ะ หม่องใบมันน่ะ ก้านมันเนาะค่ะเนาะ หม่องช่อง บัดนี้มันละไปขัง แล้วบัดนี้พอหิมะ พอหนาวมันมาอีกรอบ แล้วบัดนี้น้ำมันละเกาะกัน แล้วเป็นแข็ง แล้วมันก็เลยอวบเลยตาย โอ้ย คันละเสียดาย มันเป็นความผิดพลาดของเจ้าของเองล่ะค่ะ <laughs> เล็บตัวน้องเลออนอยู่เด้อค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษหลายๆ เด้อค่ะ ขอโทษหลายๆ <laughs> เดี๋ยวโตลูกเขา บางเทื่อนอนเนาะค่ะเนาะ เขาเคยนอนอยู่นำกันเนาะ บางเทื่อเขาเคยนอนอยู่นำกันแล้วบัดนี้ ลูกก็ถามเขาอะนะค่ะ <laughs> โอ้ย ขอโทษนะคะ คันว่าคันสิบ่ น้ำตาบ่ออกดอก ว่าสิน้ำตาบ่ออก ว่าสิบ่ไห้ ว่าสิบ่หยังนะคะ มันก็แค่เป็นช่วงเวลานี้ <laughs> คันว่า น้องเลออนก็ถามหาป๊าป๊า ป๊าป๊า ซี้ไปหาบ่อนพ่อ <laughs> คันละเหลือโตนลูกมันแค่เนาะค่ะเนาะ มันบ่แม่นปัญหาตอนนี้ มันคือมันบ่แม่นปัญหาแค่น้องวิวแล้วแหมค่ะ มันเป็นปัญหาของครอบครัวแล้ว ปัญหาของเฮาสองคนต่อมาก็พ่วงกันต่อมาแหมค่ะ ขอโทษอีหลีค่ะ แต่คันว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปดอกค่ะ น้องวิวเขาก็ ในช่วง สำหรับขันนะคะ มันเป็นช่วงวัยนี้ ขันก็เข้าใจลูกอยู่ มันก็สิบ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิด อยากให้มันผิดพลาด ให้มันเกิดขึ้นมาดอกค่ะ แม่นบ่คะเนาะ แต่ในเมื่อมันเกิดแล้ว เราก็ต้องมาหาทางแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงเนาะค่ะ จั่งค่อยสิแม่นจั่งซี้นะคะ ถามว่าเครียดให้ลูกบ่ มันก็โกรธ มันก็เครียดอยู่ล่ะค่ะ บ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิดดอกเนาะค่ะเนาะ แต่ในเมื่อมันเกิดแล้ว เราก็ต้องทำใจ ตอนที่ขันดิ่งมาจาก ปารีสเนาะค่ะเนาะ ขี่รถมาน่ะจนสิมาฮอดบ้าน เครียดถามว่าเครียดบ่เครียดก็เครียดให้ลูกแต่ว่า เป็นห่วงลูกมากกว่าค่ะ ในความ รู้สึกของขันขันเป็นห่วงลูกมากกว่า กะคือเข้าใจแฟน เข้าใจเพิ่นนะค่ะขันเข้าใจเพิ่นเด้ขันบ่ได้โกรธบ่ได้เครียดบ่ได้หยังให้เพิ่นเด้ค่ะขันเข้าใจเลา แต่ขันก็ต้องเข้าใจลูกขันนำเนาะค่ะเนาะ พอขันมาหาพอมาฮอดแล้วมาหาฮอดลูก ลูกก็ มาหาแม่ ขันก็พอเข้าไปกอดลูก เข้าไปกอดลูกกัน ถามลูกบ่ถามลูกว่าหลาเป็นจั่งใดลูกหลามันเกิดอิหยังขึ้นลูกบอกให้แม่ฟังดูอิหยังประมาณนี้นะคะแล้วลูกก็บอก แม่ผมขอโทษนะคะผมขอโทษนี่คือ ความหมายของขันก็คือ เขาก็บ่อยากให้มันเกิดดอกเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันเกิดไปแล้ว แต่หลังจากนั้นมาเขาก็คุยกันแล้วค่ะเขาก็คุยกัน คุยกันดีๆกับน้องบิวกับหยังคือกันค่ะ คุยกัน เขาก็ว่าเขาก็สิปรับปรุงตัวอิหยังประมาณนี้ล่ะค่ะเขาก็สิว่าเขาบ่อยากเฮ็ดบ่อยากให้มันเกิดดอกแม่อิหยังจั่งซี้ล่ะค่ะเขาคุยกันกับแม่ บัดนี้แฟนขันเขาก็ขอเวลานะคะแล้วก็ขอเวลาอยู่กับเจ้าของก่อนไปหาหมู่ไปหาหยังก่อนเพื่ออิหยังมันสิดีๆขึ้นนะคะ ขันก็เข้าใจเลาอยู่ค่ะเลาก็ เสียใจเนาะค่ะเนาะขันก็เข้าใจเลา แต่ขันก็ต้องเฮ็ดหน้าที่ของขันให้มันเต็มที่ค่ะเพราะว่าขันอยู่นี่ค่ะความรับผิดชอบขันก็ต้องมีเนาะค่ะเนาะลูกขันก็ต้อง เบิ่งต้องดูแลใน แบบ เก่าค่ะ ต้องเบิ่งต้องดูแลต้องหยังต้องไปรับต้องไปส่งต้องไปหยังอยู่โรงเรียนคือเก่าแบบเก่า แล้ว เนี่ยค่ะจักหน่อยฝนก็สิตกแล้วขันก็สิฟ้าวไปรับน้องเลออนก็สิฟ้าวกินข้าวกินหยังเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะ ขันก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่มอบให้ขันที่เป็นกำลังใจให้ขันโดยเสมอมานะคะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะเดี๋ยวก็ขันสิไปรับน้องเลออนแล้วนะคะเนาะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ